สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง แคทมี่ channel นะคะ คือเก่าคือเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่บ้านน้องทองเบศนะคะ บ้านอาจารย์ท่องไซทับถนนนะคะอยู่กับนุ่นธิดาพรแต่ว่าตอนเด็กนุ่นน้อยบ่ทันได้ลุกพี่น้อง <laughs> ที่บอกกับข่อยว่าตื่นบ่ายสามตื่นคือกันบ่ายสามนะคะ แต่ว่าแค่มีต้องไปธุระต่อนะคะก็เลยมาอันนี่ก่อนก็เลยมาแบบ ตื่นมาเอ่อมาเคลียร์งานมาอย่างก่อนนะคะ ว่าจะไปธุระต่อนะคะกะเลื่อยไปทั่วทิพย์ทั่วแดนพี่น้อง อืมกะเป็นหลังวันพระหางวันพระฝาดทางใดบุนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเข้าห้องอัดอีกสักรอบหนึ่งนะคะกะอยู่บ้านน้องท่องเบียดค่ะอยู่ห้องอัดห้องอัดอยู่ตรงสีชมพูนั้นนะคะกะลายเพลงบูชาองค์พระมหากษัตริย์ก็น่าจะเสร็จไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะกะจะพยายามดันให้ทันวันที่สิบสามนี้ ต้องทันนะคะ ต้องทันเพราะว่าบวงสรวงเพลงด้วยถวายเพลงด้วย แล้วก็บวงสรวงเอ่อถวายเอ่อบั้งไฟให้ในลุยนำนะคะ เบ็ดเสร็จก็สิเครื่องแสนหมดแล้วพี่น้องนะคะ ทั้งเพลงทั้งบั้งไฟทั้งรถแห่ทั้งอิหยังต่างๆนานานะคะแค่นี้ก็ถือว่าทำเต็มที่เนาะแล้วก็เฮ็ดให้หมู่นำเฮ็ดให้เจ้าของนำนะคะ ให้คือเป็นการบนบานให้ในลุยบนบานบั้งไฟให้ในลุยได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ในตอนที่เกิดอุบัติเหตุตอนนั้นนะคะแล้วบัดทีนี้ก็สมมุ่งมา่ปรารถนาเราก็ต้องแก้บนเพิ่นและแค่นี้ก็บนให้เอ่อเจ้าของได้มีชื่อเสียงขึ้นมาทั้งทางโลกและทางธรรมให้อยู่ดีมีแรงนะคะก็ฮอดยามเอาบุญก็ต้องเฮ็ดถวายนะจ๊ะนะจ๊ะก็ถือโอกาสทำเพลงด้วยเลยนะคะกับครูบุญบารมีนะคะน้องทองเบศกับน้องนนท์ก็ซอยกันเฮ็ดคือเก่าอยู่ที่ห้องอัดทับถนนสตูดิโอนะคะอำเภอวารินชำราบค่ะสวัสดีค่ะนั่งตากเกือบพี่น้องเอาสิบูชาสุดน้ำหนองไปหาใจอยู่สุดมันหลายสุดใดมันบ่ใส่นะคะก็เป็นบริเวณบ้านนะคะ ห้องอัดก็เป็นสีชมพูตรงนั้นนะคะขี้ฟ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย
ได้โยมาน้อมวันทาพระอุรัง รุกขนครคือเมืองคลัง ธาตุพนมแม่นผู้พี่ ส่วนผู้น้องอยู่นี้ ส่วนผู้น้องอยู่นี้ พระธาตุเจดีย์อุ ดมเวทเฮา ก้มกราบวันทาด้วยศรัทธาพระบารมี องค์พระธาตุรุ่งเรืองสุขี มหาเจดีย์คู่บ้านเมืองเนา อย่าได้ทิมป่าประเพณีใหญ่บุญบั้งไฟเฮา เมื่อยามบ้านสถานมองเก่า ลูกไหวองค์เจ้าพระธาตุเจดีย์ โอนะโมยอไหว หลานสิได้บอกกล่าวทั่วแดน
เอ้ยนะ ได้ยินเด้อ
ทั้งพรมแดนสามโลกากวง
อย่าได้เผลอนะ
ทั่วทั้งปวงเอาบุญบั้งไฟ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการรอไฟล์อัพเพลงให้สมบูรณ์นะคะ ก็รอคอมอัพ ก็นั่งเล่นโซเชียลกันไปค่ะ ส่วนลำยองก็นั่งข้างน้านุ่นนะคะ นอนหลับปุ๋ยเลยพี่น้อง เออ ก็นี่เป็นบรรยากาศในห้องอัดนะคะ ของทับถนนสตูดิโอ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เฮ็ดตั้งแต่หกทุ่มตอนนี้สิบห้านาฬิกา สิบ่ายสี่โมงแล้วพี่น้อง สิบห้านาฬิกาครึ่ง ตอนนี้พวกเรายังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะคะ
ขบุญเศร้า หาดทรายขาวมาปลาชี
<laughs> อัดโพดอัดโพพี่น้องนะคะ ทำไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
ผ่ามัดมี ไหมลือนาม ผู้ฟังเอ๋ย กำลังหุง มาตุ่มหุ่มหมู่พี่น้อง พนมไพรกันเขตนั้นแม่นรอยเกิน เสียงเซลโซมวนห้องเอินหอดย่ามบุญเมื่อถามเขา พวกบ่าวสาวแลลุงป่า อ่าวอานันได้มวนยิ้ม กลับเมื่อทินน้อยามบาน บ่อนสถานเน่าเมืองเกิด บ่อนกำเนิดกกเขาแสนลานสร้างคือนคร
หลังจากที่อัดเพลงเสร็จนะคะ เหนื่อยมาทั้งวันทั้งคืน เราก็มาเพิ่มพลังด้วยการมากินข้าวนะคะ ที่ร้านอาหารมองมูล มองมูลนะคะ ร้านอาหารมองมูลอยู่ถนน เอ่อ อยู่ถนนริมคลองอิหยังนี่แหละพี่น้อง ข้ามสะพานมานะคะ อยู่ทางไปหาดคูเดื่อ นะคะ ก็มากินกับน้องทองเบียดน้องนุ่นนะคะ แล้วก็น้องโอ๊ต มือแคนหมอแคนของเรานะคะ ก็กินแล้วก็จั่งสิเมือบ้านพี่น้อง ก็มีน้ำส้มน้ำหวาน น้ำเฮบูบอย อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คอหมูย่างยั่วๆกระทะร้อนนะจ๊ะ ก็กินกันเพิ่มพลังก่อนเดินทางไปงานต่อพรุ่งนี้จ้า
นี้
จ๊ะเอ๋พี่น้องค่ะ
กลับเมื่อถิ่นน้องหลา
กลับมาฮอดบ้านแล้วเบิ่งหนังหน้าข้อย
บ่อนสถานนางนวลเกิด
เบิ่งสภาพข้อย
บ่อนกำเนิดกกเก่า
นะคะ หลังจากอัดเพลง
แสนลายใสคือนคร
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัดต่อลง YouTube อิหยังแล้วแล้วก็กลับมาฮอดบ้านค่ะพี่น้อง
อันบวรนำสู่คำ อุดมด้วยธรรมเจดีย์
กลับจากบ้านน้องนนทิดาพรเมื่อคืนนี้กินข้าวแล้วกลับมาฮอดประมาณ
เดือนเจ็ดนั้นใดถวายไทยแด่ปู่องค์
ประมาณตีหนึ่ง นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนะคะบ่ายสอง
ตั้งอยู่ยงยบา พนมไพรแดนมนุษย์
เราก็ตื่นมาแล้วก็นี่แหละพี่น้องนอนอีกเล็กอากลากอยู่มาแพ็คของนะคะ
ยุทธทิพซาวมอง ฟังฟังนั้นบุญใหญ่หลาย
ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ
บัดนี้
อุ้หนาม <laughs> ฝากผลงานด้วยนะคะสำหรับเพลงเอ่อ
ที่นั่งหน้าขี้น้อยนี้ใด พาสิงมาแสดง
บูชาองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะคะ
เมื่อแย้งเราสถาน
แคทมีตั้งใจเฮ็ด
วัดกลางคืนสู่อุ่น
ให้ เอ่อ เป็นเพลงประจำอำเภอแล้วก็เป็นเพลงประจำถิ่น
ถวายกองบุญ เล่าเพลงได้ถามข่าว
เพลงนี้บ่มีลิขสิทธิ์นะคะ สามารถนำไปฟังนำไปเปิดหรือว่านำไป
ไฟนี้เมืองบ้านเฮา
รำถวายได้ตาม
เวียนมาฮอด
สะดวกตามวาระนะคะ
อยากกลับบ้านแน่บ่น้อ
ก็ขอบคุณน้องทองเบศทับถนน
พี่น้องเอ๋ย
ขอบคุณพ่อครูทองใสทับถนนนะคะ
พี่น้องเอ๋ย
ขอบคุณน้องนุ่นธิดาพร ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดทุกท่านนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ แคทมีบ่หวัง
ตัสสะ
ว่า
ภะคะวะโต
เอ่อ
อะ
บ่หวังอหย่างละเพลงนี้คือแบบบ่ได้หวังทางผลทางธุรกิจทางหยังนะคะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คือตั้งใจเฮ็ดถวายอยู่แล้วนะคะ
ตัสสะ
จั่งใดก็
ภะคะวะโต
ฝากเพลงนี้นะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งของ อ่า
นะโมตัสสะ
เพลงประจำถิ่นประจำประเพณีบุญบั้งไฟของเรานำกันแล้วกันนะคะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ก็นอนฟังอยู่พี่น้องค่ะ
อีกทั้งวันทามิ
นะคะ
มหาเจติยัง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันที่อำเภอเมยวดีจังหวัด
สะกัจจังวดา สัญญิ
ร้อยเอ็ดนะคะ เจอกันกับแสงทอง
เอเตนะ
ฟินแลนด์เต็มวงแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เสียงบ่มีแล้ว
ปุญเยนะ
เพราะว่าไปงานต่อกันมาหลายมื้อ
สาธาโสติ
แล้วก็บ่ได้พัก ก็คือบ่ได้พักเลยกับ
ตุ
เข้าห้องอัดต่อเลยนะพี่น้องคืนนั้นนะคะ ก็เพิ่งได้พักมื้อเดียวนะคะ พรุ่งนี้ต้องไปงานต่อแล้ว ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เข้ามาเบิ่งวิวเดียวก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ถวายไทยพระยอม
บ๊ายบาย
เทิงเทวาพรหมเมน